กะเพราหมูสับราดข้าวไข่ดาว อาหารจานเดียว ที่กินอะไรอ่ะ มันไม่มีอะไรที่จะดีกว่านี้แล้ว อร่อยที่สุดคืออันนี้ กินไป ได้เวลาแล้วก็ง่วงนอน <coughs> โอ้ย ไอ <coughs> ได้กลิ่นฝนไม่ได้เลยอะ ไอ <coughs> โอ้ยโอ้ย แค่นี้ก็อิ่มได้ <coughs> ไม่ต้องกินอะไรมากมาย แต่ที่รู้ๆว่าผลไม้หมด ไม่มีผลไม้กิน ไม่มีผลไม้กิน ต้มกับกล้วย อยากกินต้มกับกล้วยหมด